สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์กันหน่อยครับ ตอนนี้ไอ้ตัวนี้ของผมมันก็มีชื่อแล้วนะครับ ที่ผมป้อนมือมันเนี่ยครับ นี่นี่ให้ดูครับ มันชื่อว่าลูกเจี๊ยบครับ อ่า ก็จะมีลูกเจี๊ยบเทากับลูกเจี๊ยบกะครับ เป็นไงครับ โอ้โห เห็นมือไม่ได้นะครับ นี่แหละครับ อันนี้ลูกเจี๊ยบเทานะครับ ไอ้ตัวนี้ลูกเจี๊ยบเทาครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นลูกเจี๊ยบกะนะครับ ก็โตขึ้นเยอะสมบูรณ์มากๆครับ สมบูรณ์มากๆครับ ครับ สมบูรณ์มากๆเลยครับ ลูกเจี๊ยบเทาครับตัวนี้ แล้วข้างในนะก็เป็นลูกเจี๊ยบกะนะครับ ก็ วันนี้ยังไม่ได้ป้อนข้าวครับ ป้อนน้ำไปแล้วครับ เช้าตื่นมาผมก็ลงมาด้วยการป้อนน้ำเปล่าเข้าไปก่อนนะครับ ก็เหมือนคนละครับ ตื่นมาก็คอแห้งครับ กินน้ำเปล่าไปก่อน แล้วก็ดึงเวลาให้มันย่อยอาหารที่มันค้างอยู่ในกระเพาะตั้งแต่เมื่อวานนะครับ มีนะครับ ทุกวันผมจับดูเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ เหลืออยู่ราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการกินเต็มอิ่มเมื่อวานนะครับ ผ่านไปหนึ่งคืนเนี่ยนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าพอมันเห็นผมมายืนนี่มันก็ออกอาการนะครับ นึกว่าแม่มันมาครับ นึกว่าพ่อนึกว่าแม่มันมาครับ มันก็หิวเลยครับ อยากจะกินแล้วเนี่ยครับ นี่ก็คือลูกเจี๊ยบเทากับลูกเจี๊ยบกะนะครับ ไอ้สองตัวนี้ครับ ที่ผมป้อนมาตั้งแต่อายุห้าวันนะครับ ก็คือตั้งแต่ใส่ห่วงอะไรนะครับ พอพ่อแม่มันป้อนมิ้วขอบเรียบร้อยนะครับ พ่อของมันแม่ของมันก็เป็นเอ่อหกสิบสองพัทยากับเจ็ดสิบเอ็ดพัทยานะครับ นกของป๋าเพิ่มศักดิ์สิงห์สมบูรณ์นะครับ ก็เป็นนกที่ผ่านการแข่งขันพัทยา One Love Race มาเมื่อปี สองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ แล้วมันก็มาอยู่ที่กรงผมก็ผลิตลูกออกมาครับ ให้ลูกครับ คือสองตัวนี้ครับ ก็คือไอเจี๊ยบเทากับไอเจี๊ยบกะนะครับ นี่ครับ ไอเจี๊ยบเทานี่ก็ออกอาการหิวมากครับ ที่กระเพาะมันก็จะเหลือพองๆนิดหน่อยนะครับ ผมก็ปล่อยดึงให้มันย่อยไปก่อนครับ นี่เจี๊ยบเทา เป็นเทาสกปรกนะครับ ลักษณะไม่ใช่เทาขาวผ่อง อีกตัวหนึ่งก็เป็นสีกะนะครับ สีกะจะตัวใหญ่กว่านะครับ ส่วนสีเทานี่จะดูตัวเล็กกว่านะครับ แต่ณชั่วโมงนี้คึกคักมากกว่านะครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะดึงเวลาครับ เพื่อที่จะป้อนมัน เอามาดูตัวอื่นก่อน ก่อนจะเอาไปป้อนครับ ตัวอื่นก่อนครับ นี่ด้านล่าง ด้านล่างผมก็จะเป็นนี่ครับ มาลูกนกของ อ่า ลูกของเฮียตีตัวผู้นะครับ กับนกหกบัตรจากเฮียสุราชวานิชประภานะครับ ก็สมบูรณ์แข็งแรงมากๆครับ ตัวนี้ถูกวางตำแหน่งนะครับ ว่าจะส่งพัทยานะครับ นี่ครับ สวยงามแล้วก็สมบูรณ์ครับ ไร้สิวฝ้าเลยครับ ไม่มีสักเม็ดเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งสีกระนะครับ หลบอยู่หลังแม่มันนะครับ อ่าครับนี่นี่ก็แม่มันแม่มันเป็นนกหกบัตรสายเหนือนะครับจากเฮียสุราชวานิชประภากงบองโก้นะครับอ่าส่วนพ่อมันก็เป็นเฮียตีนะครับเฮียตีระยองครับ บึกบึนแข็งแรงนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูไอ้ตัวนั้นหน่อยโชว์ตัวหน่อยเดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวขอขยับหน่อยอ่าจับออกมาแล้วครับเป็นไงครับสีกะนี่โอ้โหบึกบึนครับหน้าอกนี่เหมือนพ่อเลยดู รถถังพ่อมันนี่รถถังเลยนะครับ ไอ้สีกะนี่ก็จำลองหุ่นเดียวกับพ่อมันเลยนะครับ อ่าของเฮียตีก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ แม่สายระยองครับบินยังไงครับ <laughs> แข็งแรงมากๆครับ นี่ก็เป็นลูกของมันครับไอตัวสีกะตัวนี้ตัวสีมิลลี่โกกะนะครับโกกะ ต้องเรียกโกกะสินะเออหรือว่าจะเรียกมิลลี่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแบ่งกันยังไงนะครับเรื่องสีนกนะครับบางทีก็เรียกมิลลี่แต่มิลลี่มันจะไม่มีลายแบบกะกะแบบนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนสีเทาแต่เป็นสีแดงอะนะครับเหมือนนกพิราบสีแป้งอะ แต่ตัวนี้มันเหมือนนกพิราบ สีกระแต่เป็นสีแดงอ่าก็เลยต้องเรียกว่าโกกะนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็เป็นสีกระเหมือนแม่มันไอ้โชว์หน่อยโชว์ข้างๆหน่อยไอ้หันมาทางนี้หันมาทางนี้อ่านี่ เป็นไงครับรถถังดีๆนี่เองนะครับหุ่นเดียวกับพ่อมันเลยครับหน้าตานี่ก็ ไม่บอกก็รู้เลยว่าลูกของไอ้นี่ <laughs> หน้าตาก็เหมือนกันเลยนะครับดูให้ดีนะครับมันยังไม่ค่อยหันเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าดูครับดูครับเหมือนกันเลยนะครับ หุ่นพ่อหน้าพ่อเลย ไอ้นี่ไปทางมันก็จะว่าแม่มันก็ไม่ใช่นะผมว่ามันไม่ค่อยเหมือนนะแม่มันผมผมจำหน้ามันได้ครับแม่มัน แม่มันก็ให้ผลงานลูกที่ดีนะฮะสิบเจ็ดพะเยาครับแล้วก็ ไอ้กาเจ็ดหนึ่งผมก็เป็นลูกของไอ้เนี่ยแหละนะครับก็บินมาแล้วครับหนองคายสบายๆครับกลับมาแล้วปากช่องก็ได้ที่หนึ่งมานะครับลูกของมันอ่าแข่ง PRP นะครับทะลุมาตัวแรกเลยทะลุหมอกมาเลย คุยหน่อยครับโม้หน่อยครับ นี่ก็จะไปพัทยานะครับ ก็มาอัปเดตกันนิดนึงครับอ๋อเดี๋ยวไปกลับไปดูลูกเจี๊ยบของผมต่อครับเจี๊ยบเทากับเจี๊ยบกะหิวแล้วเจี๊ยบเจี๊ยบครับเลยได้ชื่อเลยว่าลูกเจี๊ยบครับ ครับเจี๊ยบเทาครับกับเจี๊ยบกะของผมนะครับนี่เลยครับเป็นไงครับสมบูรณ์มากๆนะครับ ลูกนกที่สมบูรณ์นี่สังเกตได้จากขนสีเหลืองของมันนะครับมันจะ ฟูแล้วก็สีสันสดใสชัดเจนไม่แบนเรียบ ติดพื้นไม่ดูเลอะเปอะเปื้อนนะครับนี่อันนี้บ่งบอกถึงสุขภาพที่แข็งแรงนะครับการเพาะลูกนกอันนี้ผมผมไม่ได้ชมนะครับไม่ได้ชมตัวเองแต่ว่าผมอยากจะให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเพราะว่า ผมก็ได้รับการสั่งสอนมานะครับจากเซียนเก่าๆว่าเนี่ยถ้าอยากดูว่าลูกนกแข็งแรงไหมเนี่ยให้ดูเนี่ยขนที่หัวมันเนี่ยเหลืองๆฟูๆเนี่ยต้องอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าประเภทเลอะๆเปื้อนๆนอนๆพับๆเปอะๆหลุดๆอันนั้นไม่สมบูรณ์นะครับพวกนั้นแสดงว่ามีสุขภาพที่ไม่ดีถ้าสมบูรณ์ต้องแบบนี้นะครับฟูๆเนี่ยแล้วขนตามตัวเหลืองๆเนี่ยจะต้องยังมีนะฮะเห็นไหมครับ อันนี้คือความสมบูรณ์นะครับ ถ้ามันหลุดออกไปหรือว่าเลอะๆแบนๆเปื้อนเปื้อนขี้ตังกังกังอะไรเงี้ยแสดงว่าไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ถ้าแบบนี้ถือว่าสมบูรณ์ อันนี้ผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อย่าไปคิดว่าผมโม้หรือว่าอวดว่าเลี้ยงลูกนกได้ดีไม่ใช่นะครับ บางทีเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มมาใหม่เนี่ยนะครับ จะได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าอ๋อต้องดูแบบนี้ ต้องเป็นแบบนี้นะ ครับอ่านี่ก็ได้จากประสบการณ์จริงๆผมก็เลี้ยงนกพิราบมาเฉพาะช่วงนี้นี่ก็ปีที่สี่แล้วนะครับ ปีที่สี่แล้วแล้วก็ มีถ้วยนะครับที่มาครับส่งนกแข่งปีแรกก็ได้ถ้วยเลยนะครับ <laughs> เอาไม่ได้โม้ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ไม่รู้ว่ามุมนี้เวลาป้อนจะได้เห็นหรือเปล่านะครับผมก็จะป้อนอาหารมันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนี่ก็ อาหารลูกไก่ชนนะครับแรกเกิดนะครับใส่เข้าไปครับสามช้อนนะครับใส่เข้าไป ตักด้วยช้อนนี่นะครับตักด้วยช้อนนี้เข้าไปสามช้อนแล้วก็ผมมีส่วนผสมพิเศษครับก็ผมจะให้ดูนะครับก็เป็นสูตรที่ผมดูมาจากเมืองนอกนะครับ เขาก็จะให้กินนี่ครับ อ่า ผมจะเรียกอะไรเดียมันเป็นผงขมิ้นชันนะฮะบดผงนะครับผสมกับ อบเชยอะครับอบเชยไอซินนามอนนะครับมันเป็นสมุนไพรผมดูมาจากเอ๊ะคุณอะไรนะผมจำชื่อแกไม่ได้ละเนเธอร์แลนด์ แกบอกว่าแกให้กินอย่างเงี้ยนะครับหลอดลมไม่ถามหาเลยครับนกแกเลี้ยงมา สามสี่ ปีไม่เคยเป็นโรคหลอดลมครับ ผมก็เลยใช้สูตรนี้นะครับก็จะเป็นขมิ้นชันผงนะครับกับอบเชยนะครับอบเชยก็คือซินนามอนนะครับที่มันเป็นไม้ก้านๆเหมือนไม้พะโล้นะครับแต่อันนี้จะเป็นแบบบดละเอียดนะครับ ตักผสมลงไปนะครับนี่นี่ตักเลยนะครับ แค่ ประมาณสักครึ่งช้อนเนี่ยแหละครับครึ่งช้อนแค่นี้แหละนะครับนี่ให้ดูครึ่งช้อนแค่นี้นะครับเดี๋ยวใส่แล้วมันจะหกขออนุญาตนิดนึงนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับมามันหกนิดนึงเดี๋ยวมันหกเลอะต้องขออนุญาตเพื่อทำให้ดูยากนะเนี่ยใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ผสมน้ำเลยนะครับใส่น้ำให้ได้สักครึ่งหนึ่งแค่นี้นะครับ อ่าแล้วก็ป้อนพร้อมด้วยถั่วนอกนะครับให้ด้วยกันนะครับผมไม่ได้ให้อาหารไก่ชนอย่างลูกไก่อย่างเดียวนะครับ ถั่วนอกนะครับเป็นหลักนะครับตัวนี้เสริมเข้าไปนะครับโอเค เดี๋ยวผสมน้ำให้ดูครับพอดีวันนี้อยู่คนเดียวอีกแล้วอาจจะถ่ายยากนิดนึงอาจจะขอตัดไปผสมน้ำก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาอีกทีก็คือผสมน้ำเสร็จแล้วนะครับ อ่าไอเจี๊ยบไอเจี๊ยบเทาเป็นไงครับไอเจี๊ยบเทาอ่าไอเจี๊ยบกล่าวว่าไงเจี๊ยบกล่าวว่าไงโอ้โหเป็นไงครับหิวหิวนี่แหละครับชื่อไอลูกเจี๊ยบครับที่มาของมันนะครับหิวหิว อ้าวไอ้นี่ปีนออกมาซะแล้วปีนออกมาซะแล้วไอ้ไอ้เจี๊ยบกะไอ้เจี๊ยบกะ นี่ครับขี้ลูกนกต้องแบบนี้นะครับนี่นี่บ่งบอกถึงสุขภาพที่ดีนะครับเดี๋ยว ซูมก่อนนี่ครับ ขี้ลูกนกที่ดีต้องแบบนี้นะครับนะนี่ก็คือสุขภาพที่ดีนะครับของลูกนกนะครับ นี่ครับเจี๊ยบกะ เจี๊ยบกะเจี๊ยบเทาเจี๊ยบเทาเจี๊ยบกะเป็นไงครับสมบูรณ์มากๆครับเดี๋ยวผมให้ดูครับนี่ครับ เดี๋ยวจะป้อนแล้วนะครับเดี๋ยวไม่รู้มุมกล้องจะได้เห็นการป้อนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงครับ นี่ครับพอผสมอาหารมาแล้วนะครับเราก็ต้องเขย่านะครับเขย่าให้มันเข้ากันนะครับนี่ เขย่าให้มันเข้ากัน แล้วก็รอเวลานิดนึงฮะให้อาหารลูกไก่มันละลายก่อนนะครับให้มันละลาย ให้มันนิ่มก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเวลาป้อนแล้วมันจะอุดรูตรงนี้ครับมันก็จะ ทำให้ตันๆนะครับเดี๋ยวเรารอให้มันละลายเหลวๆนิดนึงครับแช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อนช่วงนี้เดี๋ยวผมก็ไปเตรียมถั่วนอกก่อนไปเตรียมถั่วนอกครับนี่ครับเขย่าให้มันละลายครับ เขย่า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 ให้มันละลายนะผสมกับขมิ้นชันแล้วก็อบเชยฮะซินนามอนครับ มาแล้วครับนี่ครับมาแล้วครับ ถั่วนอกเมเปิ้ลถั่วแขกแล้วก็เม็ดทานตะวันกระเทาะเปลือกสีขาวนะครับ อันนี้เราให้นี้เป็นหลักนะครับส่วนอาหารไก่นั่นเสริมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะโอเคไหมนะครับอ้าวก่อนเลยมา ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าอ้าวตัวละนิดตัวละหน่อยก่อนกันหิวก่อนดูดูไอ้นี่มันจะแทรกเข้ามา เฮ้ย นี่ครับนี่นี่นี่นะครับ เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมนะครับมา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 นี่ ป้อนครับป้อนเข้าไปป้อนเข้าไป ถั่วนอกเข้าไปเมเปิ้ลถั่วแขกเม็ดทานตะวันขาวใส่เข้าไป ใส่เข้าไป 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 ชุลมุนเลยครับเหมือน ตอนแม่มันป้อนนั่นแหละครับ เอาเข้าไปตัวละนิดตัวละหน่อยเอาเข้าไป เอาเข้าไปเนี่ยครับเป็นไงครับ เจี๊ยบเทาเจี๊ยบกาเจี๊ยบเทาก่อนเจี๊ยบเทาอีกหน่อยนึงโตตัวน้อยกว่าเขาเลยตัวเล็กกว่าเขา แต่ถ้าทางมันจะเป็นตัวเมียหรือเปล่าเนี่ยครับเพราะว่ามันตัวเล็กกว่าป้อนยังไงก็ดูตัวเล็กกว่าครับ อ่า อ่าเจี๊ยบกะบ้างเจี๊ยบกะ เจี๊ยบกะจัดไปเจี๊ยบกะจัดไป อ่าเจี๊ยบกะ อ่าเริ่มติดคอแล้วเริ่มติดคอเขย่าหน่อยเขย่าหน่อยเขย่าหน่อย ติดคอแล้วเป็นไงครับน้ำเหลืองเลยครับขมิ้นชันครับกุ๊ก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 อือหือตรง ตรงเอาเจี๊ยบเทามาเจี๊ยบเทา เจี๊ยบเทาตุ๊บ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  โอ้โห ต่อตบด้วยตบด้วยถั่วนอก เมเปิ้ล ตบเข้าไปตบเข้าไป เอาเข้าไปตบเข้าไป ตบเข้าไป ตบเข้าไป เป็นไง เป็นไง ไม่รู้มุมกล้องจะเห็นหรือเปล่า อ่า ต่อครับ ต่อ ต่อครับ ไปขยับกล้องมานิดนึง ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ มา อ้าปาก ใส่เข้าไป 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 เอาน้ำหน่อย เขย่าหน่อย จุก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  มา มา ชักจะเริ่มอิ่มแล้วนี่ ชักไม่ค่อยนีดแล้วเนี่ย ไม่ค่อยเรียกร้องแล้วนี่ บีบเข้าไป อันนี้นี่นี่นี่บีบเข้าไป บีบเข้าไป บีบเข้าไป เป็นไง โอ้โห ตรงแล้วครับ เริ่มตรงแล้ว เริ่มเรียกร้องน้อยลงแล้ว เรายังไม่หยุด เราหยุดไม่ได้ คุณต้องทานให้ครบคอร์ส มันต้องให้จบคอร์สนะครับ อาหารเราเสิร์ฟเป็นคอร์สคอร์สนะครับ เอาไป เอาไปอีก เดี๋ยวยังไม่จบคอร์ส เอาไป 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 จะได้นอนสบาย มาเจอกันอีกที อ๋อ แต่ว่าผมจะป้อนน้ำด้วยนะครับ ป้อนน้ำเปล่าครับ ระหว่างก่อนที่จะถึงเที่ยงวันนะครับ เราจะมีการตบน้ำเปล่ากันคอแห้งหน่อย ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็ให้น้ำเปล่า เพราะว่าเวลามันไปย่อยเนี่ยมันต้องใช้น้ำนะครับ พวกกินเมล็ดพืชเนี่ยใช้น้ำเยอะนะครับ เพราะว่าผมสังเกตจากพ่อแม่มันมานะครับ พ่อแม่มันจะมีการมาเติมน้ำให้นะครับ ก็คือป้อนน้ำอย่างเดียว ก๊อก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 เนี่ย ช่วงผ่านไปสักชั่วโมงกว่าๆเนี่ย ผมก็จำพฤติกรรมของพ่อแม่มันมาครับ เราก็จำลองแบบเอาครับ จำลองแบบให้เหมือนธรรมชาติของพ่อแม่มันครับ อ่า เริ่มเรียกร้องน้อยลงนะครับ เริ่มว่า เอ้ย กูอิ่มแล้ว กูอิ่มแล้วจะป้อนอะไรนักหนา ไม่ครับ ไม่ครับ ต้องทานให้จบคอร์สครับ ของเราเป็นคอร์ส ไม่ได้ ไม่ได้ คุณจะมาอิ่มกลางคันแบบนี้ไม่ได้ มันเสียชื่อเสียงร้านของเราหมด ร้านของเราเสิร์ฟเป็นคอร์สคอร์ส เอาไปให้หมด โอ้เริ่มนิ่งแล้วครับ เริ่มแบบว่า โอ้กูไม่ไหวแล้ว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ตบก่อน ตบด้วย ไก่ชนเบอร์หนึ่ง แรกเกิดครับ อาหารไก่ชนเบอร์หนึ่งแรกเกิด เอาไปอีก เอาไปอีก อุ้ยหกกระชอก หืม เป็นไงครับ ตรงแนวแล้ว เดี๋ยวพอถั่วมันบานน่าจะตรงกว่านี้อีก เอาแล้วครับ รู้สึกว่าเริ่มลูกนกมันเริ่มเรียกร้องน้อยลงแล้วครับ ไม่เอาแล้วครับ แล้วก็เออเลอแล้วครับเมื่อกี้ไอ้นี่ไอ้เทาครับ ไอ้เจี๊ยบเทาเลอไปแล้วครับ เออเมื่อกี้ เอาอีก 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 นิดหนึ่งนิดหนึ่ง เสียของ เดี๋ยวเสียของ เดี๋ยวเสียของ จัดไป เริ่มไม่เรียกร้องแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ เริ่มไม่เรียกร้องแล้วครับ เริ่มนิ่งแล้วครับ โอ้ย อ่ะ พอก็ได้วะ ที่ที่เหลือเดี๋ยวให้นกพันธุ์กินเหลืออยู่แค่นี้ครับ หมดละเนี่ย หมดละ หมดละ เฮ้ย เดี๋ยวเสียของ นี่ยังเหลืออยู่ ต้องเอาให้หมด บุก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 อื้อหือจัดไป จัดไป เฮ้ย อย่าถอยไปไหนดิ ดึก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  อีกนิดนึง บุ๊ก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 หมดครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วสุดยอด สุดยอดเลยอิ่มสบายตัวแน่นอน เสร็จแล้วเราก็ล้างเลยนะครับล้างน้ำเลยนะครับเรียบร้อยแล้วก็ ล้างน้ำแล้วก็ผึ่งแดดตากให้แห้งนะครับสุขภาพอนามัยนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับสำหรับลูกนกนะครับ เรื่องความสะอาดเรื่องพื้นที่การเลี้ยงเนี่ยกรงผมนี่แดดส่งถึงทั้งวันนะครับในช่วงบ่ายไปแล้วเนี่ยพระอาทิตย์จะย้อยเข้ามาส่องเนี่ยผมรู้สึกดีใจมากเลยที่มีพระอาทิตย์ส่องเข้ามานะครับเพราะว่า เชื้อไวรัสต่างๆแบคทีเรียเนี่ยจะมันจะไม่เกิดนะครับถ้ามีแดดนะครับความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญครับนี่ครับเรียบร้อยล้างนะครับแล้วก็ตากแดดเอาไว้นะครับ ก็ผมก็เลี้ยงนกมาหลายปีไม่เคยนะครับไม่เคยมีนกเป็นโรคระบาดตายนะครับวัคซีนก็จะว่าไปจริงๆผมก็ทำแค่นิวคาสเซิลกับหลอดลมนะครับแล้วก็ ในส่วนอื่นๆเนี่ยใช้วิธีการป้องกันมากกว่านะครับก็คือว่าทุกครั้งที่อากาศเปลี่ยนแปลงผมก็จะตัดยาให้นกนะครับ ยาก็มีหลายแบบหลายสูตรนะครับก็เลือกตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็ผมบอกได้เลยว่าผมจะชงหอมแดงนะครับตำละเอียดผสมน้ำนะครับหนึ่งกระปุกตังชายเนี่ยก็คือ หอมแดงหัวใหญ่ๆหนึ่งหัวนะครับตำละเอียดแล้วก็ผสมน้ำไว้เลยให้นกกินทั้งวันนะครับ ทำแบบนี้สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง ครั้งหนึ่งหรือสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ได้ครับแต่ถ้าช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงควรทำบ่อยๆนะครับ ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงก็หมายถึงช่วงจาก จากหนาวมาร้อนจากร้อนไปฝนจากฝนไปหนาวเนี่ยนะครับนี่ก็คือช่วงที่อากาศเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยู่ดีๆวันดีคืนดีก็มีฝนตกอย่างเงี้ยครับเราควรจะเสริมวิตามินนะครับ ไบโอ บี สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับเสริมเข้าไปนะครับ ขนาดการใช้วิธีการใช้ก็ลองศึกษาจาก สลากข้างซองนะครับมันจะมีแนะนำอยู่ตรงนั้นนะครับเอาละครับ ก็ก็ให้ดูครับเนี่ยครับลูกเจี๊ยบผมอิ่มแล้วครับลูกเจี๊ยบเทาลูกเจี๊ยบกะของผมอิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็ไม่ไม่เรียกร้องนะครับไม่ request นะครับ นิ่งแล้วครับหลังจากนี้เราก็จะให้มันเข้าไปอยู่ในกรงนอนครับกรงนอนนี่ผมก็จะกันยุงนะครับกลางวันก็มียุงนะครับผมจะบอกให้นะครับ กลางวันมียุงลายนะครับแต่กรงยังไม่ได้ทำความสะอาดครับวันนี้พอดี เมื่อเช้าตื่นมาก็ทำนู่นทำนี่นี่ให้ดูให้ดูต่อครับนี่ก็คือหน่วยบินพัทยางผมครับเตรียมตัวไว้แล้วครับ ก็ยังขาดอยู่อีกสามหน่วยครบสิบสองตัวนะครับ ก็เตรียมไว้แล้วครับสมบูรณ์น่าพอใจมากครับผมรู้สึกว่าโอเคอะ อย่างน้อยๆเก่งหรือไม่เก่งเราไม่รู้นะครับแต่ว่าเราเตรียมไปให้ดีที่สุดแค่นั้นเองครับ บินเก่งบินไม่เก่งก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับค่อยไปว่ากันอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ เป็นเรื่องของดวงด้วยนะครับ <laughs> บินเก่งไม่เก่งนะครับแต่ว่าเราก็เตรียมจากตรงนี้ให้ดีที่สุดแค่นั้นเองครับหน่วยบินสองหน่วยของผมอ่าครับ ก็มาส่งข่าวทักทายกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ คอยติดตามพัฒนาการของลูกเจี๊ยบเทาและลูกเจี๊ยบกะของผมด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ อิ่ม อิ่มสบาย อิ่มสบายท้องกันละขี้ขี้มาปุ้ยโอ้ยโอ้โหเป็นน้ำหน่อยนึงเว้ย อ๋อไม่เป็นไรเมื่อเช้ามันท้องว่างเมื่อเช้ามันยังไม่เข้าลำไส้มัน โอเค